ออกแล้วเหมือนกันครับ
ท่านผู้ชม
crucifix ขอซื้อ crucifix ก่อนเงินเหลือ นิดนึง30 บาทหมดตัว
ถ้าผม ไม่ซื้อเครื่องมือมันก็ล่าท้าผีไม่ได้คนในทีมท่านผู้ชม
มา Nightmare
เราต้องมีตังค์ซื้อเครื่องมือท่านผู้ชมในเกม
Street
วิลโลสตรีทเฮาส์
Phasmophobia เนี่ย
กาเชียกาเชีย
นี่มีคนจะ add ของให้อ่ะ
กาเชียเขาจะ add ของให้งั้นวะ strong flashlight ห้ามลืม เอาผม add ก่อน
ตอนนี้เราขาดอะไรอยู่นะเรา
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วโอเคโอเคได้เลยเนี่ยโอเค งั้นก็ตัวนี้เริ่มเลยเนี่ย มาท่านผู้ชมมาดูกัน ฮะ เราซื้อของก่อนจะเล่นเกมนี้ท่านผู้ชม งั้นไม่ได้ มาท่านผู้ชมมาต่อกันคลิปนี้
กราเซีย เดตตุมัน
มาท่านผู้ชม เอ้ยวันนี้ฮัลโหล เอ้ยฝรั่งบ่าวคนนี้ เอ้ยทีมเรามีคนไทยหมดไหมหรือฝรั่งมีด้วยมีฝรั่งด้วยไหม
<laughs>
ได้ไทย
หยิบ UV เป็น strong flashlight
นายนี่ไทยหมดไหมคนไทยหมดไหมหรือว่ามีฝรั่งด้วย
กาเชียน่าจะเป็นคนไทยนะครับ
อ๋อ
พูดได้เปล่า
โอเคโอเค
คนไทยน่าจะพูดไม่ได้ผม
มันพูดได้แหละมันไม่พูดมันยิง
จริงเหรอ
อ่าคุณเนี่ยคนเนี่ย
อะไรอะไร
ไฟฉายเอานี้ก็ได้
มาเบ็ดเด็ด
อะไรโอเคโอเคได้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 
เนี่ย อันนั้นแรงกว่าแรงกว่า
อันนั้นมันดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
สีเทา
ได้ได้เราไมค์ไปด้วยโอเคแล้วก็อีกอันนึงอะไรดี
มาไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้อง
ไมค์ไม่ต้องนะโอเค เราอันนี้ไปได้ไหมโอเคไหมได้นี้ เรานี้ได้ไหม โอเคนะไป อ๋อได้อยู่ได้
รู้ป่ะรู้ป่ะ
เนม่าเหรอเนม่าเหรอระวังนะหมดนี้น่าจะโหดอยู่อะ
ไม่ผมเนี่ยผมบักมาเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
คือตัวเนี้ยคุณอาจจะเห็นมันเป็นรั้วใช่ป่ะเป็นแบบว่าที่กั้นอะลงรถอะ
โอเคได้ได้ได้
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมมันจะมองทะลุไปเลยอะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอไหนลอง เอาในบั๊กอยู่ตอนนี้
เห็น
โอเคโอเค
บัก
บั๊ก
แต่คือแบบถ้าเอามาใกล้คือมองเห็นทะลุหมดเลย
แต่ผมทะลุไปเลยนะ
อ๋อนี่รอบบ้านโอเคโอเค
ไพ่ทาโร่ อย่าไม่ได้คิดที่จะเล่น
ฮะ
หาผีก่อน
Duel Time เคยดูยูกิไหมฮะ
ยูกิเหรอยูกิเราชอบการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าสนุกอยู่
ไอ้ผีเฮ้ย
น่ารักนี่
เพจปิดประตู
ฮะ
หลบหลบหน่อยหลบหลบหลบ เอ็กซ์เลสครับ
EMF level อะไรเมื่อกี้
น่าจะไม่ถึง5นะครับ
โอเคโอเคยังไม่ถึงนะ เดี๋ยวเราไปเอาของมาเพิ่มก่อนนะ เสียงอะไรอะเสียงมันโทรศัพท์เลย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปเอาของมาเพิ่มอีกไม่พอท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวเพื่อนอยู่ในบ้าน นี่ไหนเนี่ย โอเคท่านผู้ชมผมเข้าบ้าน เอาของมาติดตั้งในบ้านสักนิดหน่อยไม่ได้หรอก ท่านผู้ชมผม ขึ้นรถก่อน เอาของเพิ่มเอาของเพิ่ม ไม่พอไม่พอ เอาเดี๋ยวกล้องไปตั้งด้วยเดี๋ยว มันหันแล้วมันหันแล้วมันหันแล้ว มันหันแล้วมันหันแล้วมันหันแล้วได้มันหันแล้ว ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ติดตัวนี่นี่หว่า อ๋อยังนี่ว่าหันแล้ว โอเคโอเคได้ หาหลักฐาน เดี๋ยวมันหลักฐาน มองไม่เห็นเลยนะมืดทั้งบ้านเนี่ย มืดทั้งบ้านเลยท่านผู้ชม มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้ว ระวังให้ดีระวังให้ดีมาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้ว เงียบมันมาแล้ว มาท่านผู้ชมมาแล้ว ผมหลบไม่ได้แล้วท่านผู้ชม มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้ว มาผมยังเจอผมได้ไงนี่ มันจะฆ่าผมได้หรือเปล่ารอบนี้มาลุ้นกันท่านผู้ชม มันเดินผ่านไปผ่านมาแล้ว มันไปมันไปแล้วไปมันไปแล้ว เกมมันไปแล้วไปแล้ว เกมเอฟเลเวลอะไรอะ รู้อ่ะ นายผีอะไรอ่ะ What ghost What ghost นาย
อือฮึ ว่า
ผีอะไรอ่ะ
ตอนนี้มีแค่ fingerprint
เออใช่ใช่แล้วอีกคนหนึ่งตายแล้วเหรอ
ตายหมดแล้วเหลือเราสองคนเนี่ย
โอเคโอเค อีกคนหนึ่งยังอยู่ในเกมไหมเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน อ๋อยังอยู่ยังอยู่อ๋อไม่อยู่ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะจอมันลายอ่ะไม่รู้ยังอยู่ในเกมไหมนะ นายมัน jump scare ไหนเดี๋ยวเราสมุดไปวางเดี๋ยว นายค้างเหรอ bug เหรอ ระวังระวัง
อยู่ดีอยู่ดี
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวตามนายไปก็ได้สมุดวางตรงไหนนะเดี๋ยวเราวางนะ เดี๋ยวมันเขียนไหมนะเดี๋ยวนะ
ตรงสุดแล้วก็ซ้าย
โอเคได้ มาแล้วมาแล้ว
นี่นี่นี่
มาแล้วมา มันไม่เห็นว่ะท่านผู้ชม ภาวนาไม่เห็นแล้วกัน เดินมาแล้วเดินแล้ว เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยกล้องเริ่มไม่ชัดแล้วกล้องเริ่มไม่ชัดแล้ว มามาแล้ว โยนของท่านผู้ชม โอเคมันไปแล้วมันไปแล้ว ห้องไหนวะไม่กล้าวางว่ะมันหวงมันหวงมันหวงที่ด้วย เออมันเป็นผีหวงที่อ่ะห้องไหนอะไปวางกันดีกว่าไหม เออไป กล้าไหมเราควง มันดุมากอ่ะ
ห้องนั้นเนี่ย
ไม่เขียนไม่เขียนไม่เขียนโหด นาย นายอยู่ไหม นาย นายต่อผีเลยอะ นายต่อผีอะไรครับ เราว่าจะเดาเหมือนกันได้มีมิกเปล่าไม่รู้มีมิก เป็นไปได้อะมันหวงที่เหรอวะ สมุดก็ไม่เขียนนะผู้ชม มันนั้นเนี่ย เราจะเอา crucifix ไปไล่มันอะ ด่วนเลย ไม่เขียนตามเคย
เดี๋ยวเราอยู่เงียบๆนะแอบก่อนแอบ
โอเคโอเค สะดุ้งเลยสะดุ้งเลยนายเร่งไมค์นายเร่งเสียงไมค์ทำไมตกใจ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่นการ์ดเนี่ยหรือน่าจะออกอยู่นอกก็ได้
เฮ้ยนายการน้ำมาจากไหนไม่รู้นาย
<laughs>
มันบักเด็กครับผู้ชม
ถ้าตายก็กดกลับบ้านเลยนะรถอะโอเคนะ
Hey Ghost, where are you? Hey Ghost, where are you? Are you here? Do you hear me? Where are you? Hey you? Hey Ghost, Hey Ghost, Hey Ghost, do you hear me? Where are you? Where are you? Do you hear? Do you hear me? Do you hear me? Do you hear me? ค่อนข้างเฮี้ยนที่สุดนะผู้ชมสะดุ้งไม่ยั้งเลยถ่ายติดยากมากเลยผี นายค้างเหรอ
ฮะ
นายบั๊กเหรอบางที
ว่าไงนะ
ไม่บางทีนาย
เปล่าเปล่าเปล่า
เดินอยู่กับที่เห็นบางที โอเคเราตอบอะไรตกลง
เรายังไม่รู้เลย
เออตอบยากว่ะ นายเห็น freezing ไหม นายเห็น freezing หรือเปล่าวันนี้ นาย เฮ้ยนายได้ยินเราเปล่า นายเห็น freezing ไหม
อ่ะ
freezing อะ freezing temperature อะ
มีเหรอ
ไม่เห็นนะเราก็ไม่เห็น รู้สึกว่ามี EMF level 5 ด้วยนะรู้สึกว่าจำไม่ผิดมี EMF ด้วย level 5เราตอบกอโยอะกอโยเราเปลี่ยนแล้วเราตอบกอโยแทน ไม่มี Ghost Orb อะ เออท่านผู้ชมไม่มี Ghost Orb รู้สึกว่า เราตอบจินเทนอะ รู้สึกว่าจินไหมอะ นาย dot projector นี่คืออะไรอะ dot projector
ก็ไอ้เขียวๆเนี่ย
โอเคโอเคมีไหม dot projector เรางงอะ dot projector คืออะไรอะเอาอีกรอบได้ไหม
อันนี้เขียวๆเนี่ย
Hey ghost โอเคโอเคโอเค Hey ghost Hey ghost where are you? Do you hear me? Hey you hear me? Hey fuck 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 ghost fuck ghost fuck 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 ghost fuck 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 ghost Hey ghost Hey ghost ghost มาแล้วชมมาแล้ว มาแล้วชม เราอยู่นิ่งเลยแต่ไม่ได้ยินเสียง รู้สึกผมจะลืมกินยานะเดี๋ยวผมขอไปเลือกไปกินยา มันไปแล้วชมไปแล้ว K9 ผมตอบกอโยนะกอโยทุกคน เราตอบกอโยเพื่อนเอ้านายอยู่เหรอ นายกินยาก่อนเร็ว
ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยนายกินยาก่อนเร็วสองเม็ดกินเลย กินเลยกินเลยสองอัน เหลือสองอันกินได้หมดเลย นี่พวกเรานี่อึดเหมือนกันนะอึดนะ อยู่ตั้งนานไม่โดนผีเล่นเลย
เนี่ยผีสองตัวเล่นอยู่
เออแล้วเพื่อนออกไปหมดแล้วเหรอเพื่อนอ่ะคนอื่นนั้น
เพื่อนยังอยู่ยังอยู่ครบ
แล้วนี่ใครโยนลูกบอลนี่ ผีนี่ <laughs> โยนลูกบอลได้นี่ บักเด็กอ่ะ นี่เราตอบไปรู้แล้วเราตอนนี้ เราตอบกอโย
ตอบ
เราเห็นว่า Ghost Orb ก็ไม่มี EMF Level 5น่าใช่ Fingerprint ก็ใช่อ่ะ Ghost Writing มันไม่เขียนไง Freezing ก็ไม่มีไงตอบกอโยเลย ง่ายดี ง่ายดี นายได้ยินเสียงไมค์เราชัดเจนไหม
ได้ยินนะ
ชัดเยอะไหมชัดเยอะไหมเบาไหมเบาหรือดัง
ชัดชัดฮะชัดชัด
โอเคโอเคโอเคครับ โอเคโอเคกลับเลยไหมผีมันดุด้วยอะ กลับดีกว่าไหม ตอบไปเลยตอบไปเลยนั่นแหละผีแหละน่าใช่แหละ ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรหายากอ่ะดุด้วยอ่ะ เย็น เอาอีกรอบเหรอ อีกสักรอบเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปดู freezing ไหม มันมี freezing ไหมอะได้ดูยังอะ
อ๋อพี่ซิ่งดูแล้วไม่มี
โอเคครับ โอเคท่านผู้ชม จบคลิปนี้เหรอเดี๋ยวจบการนำเสนอแต่คลิปนี้จะตอบถูกไหมเอ้า Poltergeist Poltergeist
Welcome back. I've prepared some jobs for you.